ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ผีตายท้องกลมในป่าลึก คนเฒ่าคนแก่เชื่อกันว่า ผีตายท้องกลมเป็นวิญญาณของหินสาวที่เสียชีวิตทั้งๆที่ตั้งครรภ์เชื่อว่าเป็นผีดุน่ากลัวที่สุดตนหนึ่ง เพราะเธอไม่ได้ตายเพียงลำพัง แต่ยังมีดวงวิญญาณเด็กที่ยังไม่เกิดติดตามด้วย จึงมักปรากฏตัวพร้อมเสียงร้องโหยหวนเหมือนทารกกับหญิงสาวซ้อนกัน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึกทางภาคเหนือ ในหมู่บ้านมีหญิงสาวชื่อแสงดาว เธอกำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน แต่สามีกลับทิ้งไปมีหินใหม่ วันหนึ่ง แสงดาวเดินเข้าป่าเพื่อตามหาสามีที่ล่าหนีเข้าไป เธอหายไปหลายวัน กว่าชาวบ้านจะพบ ก็พบร่างเธอเสียชีวิตอยู่ในลำห้วย ร่างนั้นยังคงท้องโต งานศพจัดขึ้นอย่างรีบร้อน แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังออกมาจากป่ายามค่ำคืน กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านอยากพิสูจน์ความจริง คืนหนึ่ง พวกเขาถือไฟฉายและเดินเข้าไปในป่าใกล้ลำห้วย ท่ามกลางความมืด พวกเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังลอยมา ก่อนจะตามด้วยเสียงผู้หญิงครวญคราง ลูก แม่เจ็บ ลูก ไฟฉายส่องไปที่ลำห้วย พวกเขาเห็นผู้หญิงผมยาว ชุดเปียกชื้น ร่างก้มโค้ง ท้องนูนโตผิดปกติ กำลังนั่งกอดเข่า ร้องไห้สะอึกสะอื้น ทันทีที่เธอเงยหน้า ใบหน้านั้นซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ และมีรอยเลือดไหลออกจากจมูก ปาก และจากท้องที่โป่งนูน เสียงเด็กร้องขึ้นทันที ราวกับดังออกมาจากภายในท้องของเธอ หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นตกใจร้องลั่น วิ่งหนีออกไป แต่กลับถูกเงาดำสูงใหญ่ขวางทางไว้ ทุกคนหันไปเห็น ร่างหินตั้งครรภ์โผล่ขึ้นจากน้ำครึ่งตัว แขนยื่นยาวผิดรูป กำลังคว้าคอเพื่อนอีกคน เสียงหัวเราะสลับกับเสียงเด็กร้อง ดังสะท้อนรอบป่า ไฟฉายกระพริบอย่างหนัก ภาพที่เห็นคือ เงาหินสาวหลายเงา ในสภาพตั้งครรภ์ยืนเรียงรายเต็มริมลำห้วย ราวกับไม่ใช่เพียงแสงดาวที่ตายที่นี่ แต่ยังมีวิญญาณหินอีกหลายคนซ่อนอยู่ กลุ่มวัยรุ่นกรีดร้อง วิ่งสุดแรงเพื่อหนี แต่ตลอดทางกลับได้ยินเสียงทารกร้องไล่ตาม เหมือนดังอยู่ตรงหูตลอดเวลา รุ่งเช้ามีชาวบ้านออกตามหา พบวัยรุ่นบางคนสลบอยู่ริมป่า เล่าว่าถูกผีตายท้องกลมไล่ตามจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ส่วนอีกคนไม่เคยถูกพบเจออีกเลย จากวันนั้น หมู่บ้านนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ลำห้วยยามค่ำคืนอีกเลย ทุกคืนที่ลมพัดแรง ผู้คนยังคงได้ยินเสียงร้องไห้ของหินสาว ปนกับเสียงเด็กร้องมาจากในป่าลึก ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ